สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทอเทิงฝาสูบซิ่งนะครับ วันนี้เรามาดูระบบวาล์วเนี่ยเรียบ125นะฮะอันนี้ เปลี่ยนบ่าใหม่ครับไอเสียเปลี่ยนบ่าเปลี่ยนหลอดครับ เพราะ หลังวาล์วทะลุ เหลือแค่กัด ร่องซีลนะครับร่องใส่ซีล สบายสบายครับ อันนี้ รถฝาตัวนี้เหมือนอาการรถแบบว่า ยังไงล่ะเหมือน ขายไม่ค่อยทันนะครับรถเป็นรถทางยาวด้วย ได้ไหม
ถึงตูดตายเลย
ฮะ
ถึงตูด
กึ่งตูด จะกึ่งยังไง
นั่น
ตายแล้ว
ไม่ใส่อะไรอย่างนั้น
มันจะกึ่งเข้าไหมวะ
ลอง
ร้อนไหมเนี่ย
พอแล้ว
ทำไมมึงไม่จับอ่ะ
เอาจับอยู่